หลังจากที่พ่อกลับจากทำงานที่อ่าวไทย ก็กลับมารับลูกสาวคนสวยของพ่อ พี่ยายไหม วันนี้เราจะซื้ออะไรดี
ไม่รู้ต้องเดินดูก่อน
เดินดูก่อนเหรอ
เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยอยากกินชาบู
ไม่อยากกินชาบู เริ่มเบื่อแล้วสิ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม เบื่อยัง หรือว่าอยากกินอย่างอื่นบ้าง
ใช่อยากกินอย่าง
ดูสิเนี่ย กินนิดเดียว
หิวข้าว
อืม ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วเหรอ เดี๋ยวสัมสัมภาษณ์กันวันนี้ วันนี้ได้ขนมมากี่ กี่ซอง
สองเราจะกินขนมจีนยี่สิบ
เหรอ
เป็นสามสิบบาท
ไม่ขนมที่หนูเอามา เอามาขายอะกี่บาท
เพื่อนจ่ายแบงค์ยี่สิบมา
กี่ซอง เหรอ
สี่แบงค์แล้วก็มันก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูยังไม่อยู่ใน
เหรอ
กระเป๋าเนี่ย
ได้กำไรไหมเนี่ยค้าขายมีกำไรไหม
ต้องได้กำไร
เหรอ เก่งมากต้องแบบนี้